ตู้แอร์ดีแม็ก จะปลดเกะออกเด้อ มีหนูตายบ่ เอ้ย สงสัยมีหนูตายนี่วะ
เดี๋ยวเบิ่งมันสิเป็นคือจั่งกองเงินมอไซค์จั่งซี้แหมครับผมก็คือมันสิเย็นอยู่บ่มากองอยู่ข้างในนี่
แม่น เออธรรมดามันต้องใส่กรองกันก่อนพัดลม
ครับ
พัดลมดูดผ่านกรองมา เขาคือว่าก็บอกอันนี้ว่าอันเนี้ยบอกว่าเอาคือบ่ใส่กรองมันบ่แม่นตัวนี้
แม่นครับอ่าผมก็ผมก็สงสัยนะครับ
อย่างกับฮู้นี่ผมก็ว่าเขาบ่ได้เฮ็ดมาใส่กรองเขาเฮ็ดมาใส่ฮีตเตอร์ <laughs> ล้างออกแล้วก็ดูดีกว่าเก่าหน่อยนึง ปั๊บ